เป็นนางเอกสาวที่ไม่ว่ากาลเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ยังคงสวยออร่าเปล่งประกายไม่เปลี่ยนแปลงจริงๆค่ะสำหรับขวัญอุษามณีโดยขวัญนั้นอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายสิบปี แถมที่ผ่านมาผลงานในวงการบันเทิงของขวัญก็โดดเด่นมากๆ ทุกวันนี้ไม่ว่าจะงานละครงานอีเวนต์ งานถ่ายแบบงานโฆษณา ติดต่อเข้ามาหาขวัญอย่างไม่ขาดสายเลยทีเดียวค่ะ แต่ล่าสุดทำเอาขวัญไม่ขอทนออกมาโพสต์เตือน หลังพบว่ามีคนพยายามที่จะแฮ็กเข้ามาในพื้นที่โซเชียลส่วนตัวของตนเอง โดยทำทีปลอมใส่รูปโปรไฟล์มาเป็นคนรู้จักของขวัญ จากนั้นก็ส่งข้อความมาให้ขวัญนั้นทำตามที่บอก โดยสาวขวัญโพสต์แชทสนทนาของตนเองกับทางมิจฉาชีพที่ปลอมมาเป็นผู้จัดการ พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นว่าเตือน ปลอมแปลงทำทุกอย่างเหมือนมาก เตือนให้ทุกคนระวังนะคะ ข้อสังเกตคือมันจะขึ้นมาให้เราว่า add friend ใหม่ แสดงว่าบุคคลนั้นตั้งใจสร้างมาเชื่อมโยงกับบุคคลที่เรารู้จัก ทั้งภาพโปรไฟล์และแบ็กกราวด์ก่อนจะส่งข้อมูลให้ใครระวังเช็คตัวตนให้ถูกต้องกันก่อนนะคะ แฮชแท็ก แฮกกันเก่ง ทำแบบนี้ไม่ดีนะคะ จะแฮกกันบ่อยๆแบบนี้ไม่ดีนะ พี่ปวดหัว เปลี่ยนภาพโปรไฟล์ให้บ่อยด้วยค่ะ พร้อมตัวหนังสือว่าปลอม งานนี้ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเลยค่ะว่าพี่ขวัญตั้งล็อกสองชั้นเลยค่ะ ให้ยืนยันตัวตนทุกอย่าง ถือว่ายังโชคดีนะคะที่ขวัญกับทางผู้จัดการนั้นไหวตัวทัน ยังไม่ได้ส่งข้อมูลอะไรไปให้กับทางมิจฉาชีพไม่อย่างนั้น ก็คงต้องมีเรื่องราวให้ขวัญได้ปวดหัวมากกว่านี้แน่ๆ อย่างไรก็ระวังระวังกันไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าสมัยนี้คนหากินกันง่ายมากๆ ไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนของคนอื่นเลย